เดี๋ยวท่านฟังกฎระเบียบผมที่ผมพูดซะก่อนกฎระเบียบมันเยอะเหลือเกิน เงินที่เราจะใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมแยกเป็น4ส่วนแล้วเราจะเห็นว่า4ส่วนเนี่ย มันมีวิธีการใช้ต่างกัน เงินก้อนแรกคือเงินทดลองราชการอยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดแต่เดิมเนี่ยก็คือ20นะเรามาเพิ่มให้ผู้ว่าเป็น50ล้านบาท คราวนี้เงินทดลองราชการเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆผู้ว่าจะเอามาใช้ได้เลยมันต้องเป็นไปตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อไหร่ผู้ว่าประกาศเป็นเขตพื้นที่เมื่อไหร่พื้นที่ไหนเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยเมื่อไหร่เงินก้อนนั้นจะถูกนำมาใช้ได้ทันทีแต่ปัญหาของเชียงใหม่คือ เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว การประกาศพื้นที่เขตประสบภัยเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ใน หลักเกณฑ์ที่ออกตามพรบ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสามารถกำหนดพื้นที่ได้ ไม่ต้องกำหนดทั้งจังหวัดได้ หมวดที่2ครับเป็นเงินงบประมาณของหน่วยงานต่างๆที่เอามาใช้ได้ทันทีถ้าหน่วยงานนั้นตั้งอยู่เช่น งบประมาณของปภ.เอง ไม่ต้องรอประกาศของท่านผู้ว่าเลย กรมป่าไม้กรมอุทยานสาธารณสุขอันนี้เป็นงบประมาณของหน่วยงานปกติ เรื่องที่3งบประมาณของท้องถิ่นเองถามว่ามีอำนาจหน้าที่ไหม ในหน้าที่ของเทศบาลและอบต.มีหน้าที่อยู่แล้ว ในเรื่องไฟป่า ในเรื่องจัดซื้อเครื่องดับเพลิงในเรื่องผู้ประสบภัยในตัวของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงกำหนดว่าให้คณะกรรมการช่วยเหลือเนี่ยของสาธารณภัยคณะใหญ่เนี่ยกำหนดแผนเรื่องนี้แล้วท้องถิ่นก็หยิบแผนเนี่ยมาปางแผนเป็นแผนพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่น เมื่อไหร่มันอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นซึ่งเราทราบกันดีแล้วมันอยู่ในแผนเราก็ตั้งงบประมาณได้ อันนี้เป็นวิธีการงบประมาณปกติของท้องถิ่น เพราะฉะนั้น ท้องถิ่นต้องเอาไว้ในแผนก่อนแต่แผนมันปรับปรุงได้ตลอดเวลาถ้าไม่อยู่เราก็ไปเขียนให้มันอยู่ในแผนทำได้ทั้งป้องกันและบรรเทารู้อยู่กุมภาจะเกิดไฟป่าซื้อหน้ากาก อนามัยแจกได้ไหม อยู่ในระเบียบค่าใช้จ่ายนี่แหละ ซื้อแจกได้เลยจริงๆมันมีระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือตั้งแต่ระเบียบว่าด้วยเงินอุดหนุนที่คุยกัน ระเบียบค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตัวนี้จะเป็นตัวหัวใจเลยอย่าลงรายละเอียดจะเล่าให้ฟังว่าไปทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี3เงินแล้วนะเงินทดลองราชการเงินงบประมาณของส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง เงินของท้องถิ่นเองอันที่4ครับ เงินบริจาค หลักการของเงินบริจาคคือต้องใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ ท่านต้องจำไว้เลยครับ บริจาคเพื่อให้ไปทำอะไรท่านต้องเอาไปใช้ทำตามที่เขาระบุวัตถุประสงค์ไว้เท่านั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านใช้ผิดวัตถุประสงค์ ท่านต้องถูกสตง.ทวงการบริจาคเนี่ยอาจบริจาคเป็นเงินหรือสิ่งของก็ได้ สมมติผมกำลังยกตัวอย่างถ้าบริจาคเพื่อมาซื้อเครื่องเป่าลมจะไปใช้อบรมไม่ได้นะครับ ต้องใช้ไปซื้อเท่านั้นแต่ถ้าบอกว่าจะบริจาคเพื่อก็ซื้อมาให้อบต.อบต.ก็รับมาลงทะเบียน เป็น ครุภัณฑ์ของตัวเองแล้วเอาไปใช้ ก็จะจบปัญหาเรื่องซื้อจ้างอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเงินเนี่ยมีอยู่4ส่วน เราพูดก่อนอีกครั้นี้มาดูวิธีปฏิบัติแต่ละเรื่อง คำถามแรกที่บอกว่าถูกสตง.ท้วง เพราะไม่อยู่ในอำนาจ แยกกันนะครับหน้าที่และอำนาจ หน้าที่ท้องถิ่นมีอยู่แล้วในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมาตรา 20 ให้ องค์กรท้องถิ่นแห่งพื้นที่มีแห่งพื้นที่คือพื้นที่ใครพื้นที่มันมีหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่ของตน ประเด็นปัญหาที่เข้าใจว่าถูกท้วงคือทำในเขตป่าสงวน ป่าสงวนป่าอนุรักษ์เราไม่มีอำนาจเข้าไป ทีนี้ผมมีประเด็นที่ มีหนังสืออยู่หนึ่งฉบับ นะเพื่อให้ไปทำต่อ เป็นหนังสือของท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ วันที่ 26 พฤศจิกายน 61 ที่ผ่านมาให้แบ่งเขตพื้นที่เป็น 4 พื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่ป่าสงวนป่าอนุรักษ์ให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นเป็นหน่วยงานรับผิดชอบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆคนรับผิดชอบคือใครครับ หน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพย์ครับเมื่อมีการบูรณาการระหว่างกรมอุทยานกรมป่าไม้ร่วมกับท้องถิ่นซะแล้วและกำหนดในการร่วมมือกันทำงานลูกน้องผมจะไม่ท้วงท่าน ถ้าท่านไม่ทำ หรือจะไม่มีการดำเนินอย่างนี้ท่านไปทำโดยไม่รับอนุญาตเราก็ต้องท้วงอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะท่านไม่มีอำนาจเข้าไปทำในพื้นที่ป่าสงวนหรือป่าอนุรักษ์หรือพื้นที่ริมทางให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงคมนาคม ในพื้นที่เป็นหน่วยรับผิดชอบบูรณาการ เพราะฉะนั้นทางหลวงทั้งหมดเนี่ยหน่วยงานสังกัดกระทรวงคมนาคมก็ดำเนินการบูรณาการร่วมกันกับท้องถิ่น เพื่อให้ท้องถิ่นเข้าไปทำได้กรณีเกิดไฟป่า ทำเป็นข้อตกลงทำเป็นบันทึกเป็นหลักอักษรนะครับ ลูกน้องผมไม่ทวงท่านละ
วิธีง่ายสุดที่จะรอดปลอดภัยที่ท้องถิ่นจะใช้เงินนะพูดตรงๆนะครับหมายว่า ตัวของพื้นที่ทำเรื่องร้องขอที่ตัวของอปทไหมผมยกอย่างว่าผมขอให้ตัวของสำนักหนึ่งใช่ไหมครับร้องขอมาที่อบตแม่ทาว่าในป่าแห่งชาติขุนแม่ทาในพื้นที่ตำบลแม่ทาเนี่ย ให้ท่าน ช่วยดำเนินการในเรื่องของการเข้าไปลาดตระเวนแล้วก็ระงับ ไฟโดยใช้ตัวอำนาจไอ้ตัวเนี้ยมันง่ายๆอย่างนี้เลยได้ไหม
ง่ายๆเลยครับแค่ประชุมร่วมทำบันทึกแค่มีหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับนะประชุมกันวันนี้อาทิตย์หน้าประชุมไปประชุมร่วมกันออกหนังสือหนึ่งฉบับจบหมดแล้วครับพรบฉบับเดียวกันมาตรา 21 เมื่อเกิดหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขึ้นในเขตองค์กรปกครองท้องถิ่นพื้นที่ใด ให้ผู้อำนวยการท้องถิ่นนะก็คือตัวนายกองค์กรท้องถิ่นแห่งพื้นที่นั้นมีหน้าที่เข้าไปดำเนินการป้องกันสาธารณภัยโดยเร็วและแจ้งให้ผู้อำนวยการอำเภอที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นคนที่รับผิดชอบ คนรับผิดชอบคือนายอำเภอคราวนี้ตัวของท่านถ้าเกิดในพื้นที่แล้วท่านไม่เพียงพอ ต้องการคนช่วยเหลือท่านก็แจ้งไปที่นายอำเภอ ซึ่งเขารับผิดชอบอำเภอ นายอำเภอมีอำนาจสั่งให้ท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยท่านได้ที่ท่านบอกอะ ท่านไปเจอ มันเกิดขึ้นนอกอบต.ท่าน นะแต่ท่านขึ้นสะดวกกว่าเนี่ยท่านฟังข้อนี้ครับในกรณีผู้อำนวยการท้องถิ่นมีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจาก เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐที่อยู่นอกเขตท้องถิ่นแห่งพื้นที่ให้แจ้งผู้อำนวยการอำเภอหรือผู้อำนวยการจังหวัดเพื่อสั่งการโดยเร็ว ท่านต้องไปคุยกับอบต.ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุเนี่ยให้แจ้งในอำเภอหรือท่านรู้อยู่แล้วเกิดเหตุท่านก็แจ้งเขาให้ไปแจ้งในอำเภอ เนื่องไหมครับเพื่อให้ท่านเข้าไปใช้พื้นที่ได้ มันเป็นแค่ กฎหมายที่มันเขียน มันเขียนอาจจะทำให้ท่านปฏิบัติยาก นิดหน่อยตามที่อาจารย์ว่านี่แหละแต่เราต้องรู้วิธีการ ว่าเราแค่แจ้งเท่านั้นเองเราจะไปละเราก็แจ้งท้องถิ่นนั้นซะโทรบอกท้องถิ่นนั้นก็แจ้งนายอำเภอ นายอำเภอก็บอกโอเคอนุมัติให้เราเข้าไปปัญหาจบหมดสตง.ก็ไม่ทวงท่านอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราเป็นศูนย์กลางในรูปของนามธรรมเราก็ไปใช้ช่องกฎหมายในทางรูปธรรม คือแจ้งซะ แต่นามธรรมเราทำเลย เรื่องเงินอุดหนุนเนี่ยนอกจากให้อุดหนุนแล้วยังขออุดหนุนได้ด้วยนะครับ สามารถทำแผนของเงินอุดหนุนไปที่อบจ.ระเบียบเงินอุดหนุนคือ 1. อบจ.มีหน้าที่เทศบาลอบต.มีหน้าที่ ทำโครงการของเงินอุดหนุนอบจ.เอาไปเข้าสภาเพื่อออกเป็นข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติ แล้วก็อนุมัติเงินอุดหนุนมาทำ MOU ร่วมกัน ไปใช้ตามวัตถุประสงค์แล้วก็พอสิ้นปีก็รายงานผล นี่คือส่วนของเงินอุดหนุนที่สามารถขอได้ อันที่สองเราจะให้ ระเบียบเงินอุดหนุนฉบับใหม่ประกาศเมื่อกรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาเดิมเนี่ย องค์กรภาคประชาชนคือกลุ่มประชาชนที่จัดตั้งตามกฎหมาย ระยะเวลาเกิน1ปีอุดหนุนได้เมื่อมีหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านถ้าจำไม่ผิดนะครับ ระเบียบนี้ได้มีการแก้ไข เพิ่มมาอีกหนึ่งคำ หรือตามหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทย เพื่อประโยชน์สาธารณะ ให้มหาดไทยประกาศ ตามที่คำว่าตามหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ย ให้กำหนดกลุ่มคนพวกนี้ให้มหาดไทยเป็นกำหนดผู้ว่าอย่ากำหนด เพราะถ้าผู้ว่ากำหนดเดี๋ยวท่านผู้ตรวจผมที่อยู่ในห้องนี้ด้วย ก็จะลำบากใจมันต้องเป็นหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยกำหนดว่าอันนี้อุดหนุนหน่วยคณะกรรมการชุดนี้ได้ตามระเบียบว่าด้วยเงินอุดหนุนที่แก้ไขใหม่ มันก็จะหมดปัญหาไปเพียงแต่ ผมฝากไว้นิดเดียว คนที่เราอุดหนุนเนี่ย ต้องมีการรวมตัวเกิน1ปี อันที่สองมีหลักเกณฑ์การใช้จ่าย ไม่ใช่ระเบียบนะผมไม่ได้บอกระเบียบ เขาไม่ต้องเขียนเป็นระเบียบ เป็นหลักเกณฑ์การใช้จ่าย คราวนี้ประเด็นปัญหาที่เมื่อกี้ที่ยกมาคือ ทำไมลูกน้องผมต้องขอ รูปถ่าย ผมเดาๆผมฟังแล้วผมเดาว่าลูกน้องผมคนอย่างนี้ครับถ้าท่านมีใบสำคัญ มีใบเสร็จมันคงไม่มีปัญหาเมื่อไม่มีใบเสร็จใบสำคัญมีรูปถ่ายไหม นะถ้ามีรูปถ่ายก็จะได้อนุโลมกันไปเพราะไม่งั้นเนี่ย เวลาเขาร้องเรียนมาเนี่ย ลูกน้องผมตรวจแล้วไม่มีหลักฐานมันไปยาก ระเบียบไปครับอันนี้สำคัญมาก ระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อปท.มีการช่วยอยู่4กรณี 1. กรณี ภัยพิบัติ อันที่2เรื่องส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนคือผู้มีรายได้น้อยนะผู้ป่วยผู้ด้อยความสามารถเนี่ยส่งเสริมอันที่3คือเรื่องของการป้องกันโรคระบาดโรคติดต่อ4คือเรื่องเกษตรกรมีรายได้น้อยระเบียบนี้คุมอยู่4กลุ่มคนกรณีเกิดภัยพิบัติ ถ้าเกิดโดยฉับพลันทันทีสามารถไปช่วยเหลือประชาชนได้เลยถุงยางชีพค่าอาหารน้ำ ซ่อมแซม บ้านพัก เบื้องต้นได้เลย ไปทำได้ทันที โดยใช้งบประมาณของตัวเองที่มีอยู่นี่แหละไปทำหลักการคือถ้ามีเงินไปทำได้ทันที ไม่ต้องไปถามใครครับไปทันทีช่วยเหลือ เบื้องต้นได้ฉับพลันทันทีหรือ จะเกิดค่าฝุ่นที่มันเกินเนี่ย ซื้อแมสแจกประชาชนได้อันนี้คือประสบภัยอันที่2คุณภาพชีวิตการช่วยเหลือเป็นไปตามหลักเกณฑ์พม.จ่ายได้ครั้งละไม่เกิน 3,000 จะเป็นเงินหรือสิ่งของก็ได้ปีละไม่เกิน3ครั้ง ผู้มีรายได้น้อยผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เนี่ยครับก็เป็นระเบียบซึ่งผมถือว่ามีประโยชน์มากเดี๋ยวไปเปิดดูระเบียบอีกทีนึง ข้อ15ผมบอกข้อไว้แล้วกันเดี๋ยวท่านไปดู แล้วท่านไปศึกษาดีๆมันจะช่วยอะไรท่านในการบริหารจัดการเรื่องนี้ได้เยอะ ระเบียบไปครับเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการปกติข้าราชการทุกคน เวลาเดินทางไปราชการคุณสามารถเบิกค่าที่พักเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางเบิกค่าเบี้ยเลี้ยง ได้ ค่าเบี้ยเลี้ยงคืออาหาร3มื้อแต่ถ้าประชาชน ไม่สามารถเบิกได้แต่ระเบียบมีข้อยกเว้นอยู่1ข้อ คือข้อ7ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเดินทางกำหนดว่า กรณีถ้าท้องถิ่นมีคำสั่งให้ประชาชนคนใดไป ปฏิบัติหน้าที่ในอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น ท้องถิ่นสามารถเทียบตำแหน่งประชาชนคนนั้น เพื่อให้เขาสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือเบี้ยเลี้ยงได้ แต่เขาต้องไม่เบิกซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อไหร่ท่านมีคำสั่งแต่งตั้งประชาชนไปลาดตระเวนอะไรก็แล้วแต่ถามว่าหน้าที่เขาที่เขาทำคือทำหน้าที่ใครหน้าที่ท่าน ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เข้าหน้าที่สองมีคำสั่งป่ะทำเป็นคำสั่ง อันที่สาม ระเบียบนี้ข้อ7เขียนอย่างนี้ครับ ให้เสนอขอผู้ว่าราชการจังหวัด อนุมัติเป็นกรณี ขอแค่ผู้ว่าครับ เพราะฉะนั้นท่านไปให้คนคุยไว้เลย จะมีคำสั่งมาให้ว่าตั้งนายกนายขอนายคอเป็นชุดลาดตระเวน แต่ไม่ใช่ ต้องไม่เบิกซ้ำซ้อนนั่นเองนะครับถ้าเป็นชาวบ้าน แล้วท่านผู้ว่าช่วยอนุมัติมาที ท่านมีคำสั่งว่าเขาต้องเดินลาดตระเวนช่วงตั้งแต่มีเดินทางตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10มีระยะเวลาแน่นอน ท่านเสนอขออนุมัติ ท่านผู้ว่าก็ช่วยอนุมัติใครไปบอกท่านผู้ว่าสักคน เมื่อไหร่เสนอมาช่วยอนุมัติเถอะเอาระเบียบข้อ7เนี่ยไปให้ท่านดู
คำถามแบบบ้านๆเนาะเวลาจะสนับสนุนพี่น้องชาวบ้านไปทำแนวกันไฟนะ เรื่องจ่ายค่าอาหารเนี่ยหัวละ40 บาทต่อหัวเนาะเขาจะจ่ายเป็นสตังค์ได้ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจ่ายเป็นอย่างวะไข่ต้มกับน้ำพริกตาแดงเนี่ยครับ7 หมู่บ้านนะครับบ้านละ100 หลังคา700ต้องเป็นไข่ต้มกับน้ำพริกตาแดงหมดเนี่ยจ่ายเป็นก้าเป็นสตังค์ไปได้ก็ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจท้องถิ่นนะครับ คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไร แต่ตอนนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเราไปคุยยกขบวนไปคุยท่านผู้ว่าให้รู้ว่า เดี๋ยวเราจะใช้ข้อ7ของระเบียบค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จะมีคำสั่งแต่งตั้งประชาชนในท้องถิ่น เพื่อไปทำหน้าที่ของเรา โดยมีรายชื่อต่อไปนี้ระยะเวลาตั้งแต่เท่านี้การจ่ายจะเป็นเงินนะจะมีค่าน้ำมันรถก็เบิกได้ จริงๆค่าที่พักต้องพักแรมยังเบิกได้เลยนะครับ ถ้าจำเป็นถ้าพักแรมจริงๆ เป็นเหมือนราชการทุกอย่างเลยครับแล้วเบิกจ่ายเป็นเงินได้ครับ แต่ระยะเวลาก็คือต้อง คงหนีไม่ได้นะเพราะระยะเวลามันเป็นไปตามระเบียบ คือท่านมีสิทธิ์ได้เท่านั้นเอง แต่ระยะเวลาก็ต้องเป็นไปตามระเบียบนะเบิกได้เท่าไหร่ตามระยะเวลาเท่านั้น เราก็จะได้บริหารจัดการเรื่องพวกนี้ในภาพรวมทั้งหมด นี่ผม พยายามสรุปหลายๆระเบียบนะแล้วก็เพื่อให้ท่านไปทำได้ขอบคุณมากครับ
ประเด็นเหล่านี้มันก็มีปัญหามาตลอดแต่ผมเองเนี่ยไม่ได้โทษสตง.เขาทำตามหน้าที่ แต่ ที่มันมีปัญหาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยนี่แหละ ที่ไม่ดูแลไอ้ลูกน้อง จริงๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสังกัดกระทรวงมหาดไทย ผมบอกไอ้คณะกรรมการกระจายอำนาจว่าภารกิจหรือว่ากิจกรรมที่ท้องถิ่นทำเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยมันต้องออกเป็นระเบียบถ้ากระทรวงมหาดไทยกำกับดูแลดีและออกระเบียบให้เนี่ยคือทุกงานทุกเรื่องเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเพราะเวลาตรวจเราก็ตรวจตามกฎหมายเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายแต่ปัญหาเวลานี้เนี่ย ไอ้ที่คำสั่งออกมาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เรื่อง ไม่100%ไอ้เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยบางคนเขาไม่สบายใจบางคนตีความกฎหมายไม่ออกผู้บริหารท้องถิ่น บางที่ก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ก็เลยบริหารกันไปคนละที่คนละทางไม่ถูกต้องในเมื่อมันมีปัญหาเนี่ยเราคุยกันเป็น10 กว่าปีแล้วเนาะเรื่องเนี้ยอุดหนุนได้ไม่ได้ช่วยได้ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้เนี่ยจริงๆท้องถิ่นเนี่ยเขามีเงิน ที่จะทำเรื่องพวกนี้แต่ระเบียบที่ปฏิบัติเนี่ยมันไม่ชัดเจนเขียนให้ชัดเจนไปเลยมันไม่ต้องไปเถียงกันละว่าคุณต้องปฏิบัติตามนี้